งั้นกูต้องเป็นตัวของโลกเลยเหี้ย
จะพูดอะไรก็พูดไปตามสบายเลยตามใจถ้ายังเป็นแบบนี้ประชดแบบนี้คงไม่ต้องทำไรไหนว่าเธอพูดลอยลอยแต่เหมือนเขามารักเราคงเป็นฉันสินะอีกแล้วสินะเธอไม่เคยวางใจ
เฮ้ย แฟด ไปไกลแสงสีทอง
Sorry ไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษทีเรื่องนั้นสักอย่างเรื่องนี้สักอย่าง
เกินไป
Baby girl I'm sorry hey hey sorry ไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษที
สนใจบรรลุนดวงกันหน่อยไหมจ๊ะวัยรุ่น
มึงคงไม่ได้แจ็คพอตเหมือนมันหรอกไอ้เหี้ย เอ้ยกูอยากรู้ว่าถ้าบอลอยู่
อ้าวแจ็คพอตเลยสิอย่างเงี้ย
รู้สึกเหมือนว่าถ้าแจ็คพอตบอลต้องอยู่ทีมตัวเองปะ
เหรอวะ
ก็เมื่อกี้บอลอยู่ทีมมันแล้วมันได้แจ็คพอต
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เฮ้ยโอ้
แจ็คพอตเลยไหมจ๊ะ
แจ็คพอตทำอะไรได้
อุ้ย อุ้ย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 ยังไงอะน้องยังไงนะ ยังไงนะจ๊ะ
โอ้ เยอะ
เฮ้ย ใจแอนว่ะ แจ็คพอตแล้วยังไงต่อ แจ็คพอตแล้วยังไงต่อฮะ ถามหน่อย แจ็คพอตแล้วช่วยอะไร
แต่ว่าถ้า กูว่าน่าจะถ้าเปลี่ยนนะแจ็คพอต ก็ตก
ยิ่งกว่าพี่โดดีมา
ก็ตก มันตกไหมมึงปะ
ต้อง
เปิดติกันดิ อันติพี่อะพี่
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบ มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
อ่าโอเคครับสวัสดีครับโยผม Time Noi แล้วก็น้องเมย์เช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในแบบ Basketball Zero นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวสไตล์ แจ็คพอตนะครับผมเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครับแต่น่าจะลงอีกทีก็คือวันอาทิตย์ตอนประมาณเที่ยงๆเลยนะครับเพราะไม่รู้จะมีคลิปลงหรือเปล่าพรุ่งนี้ <laughs> ตั้งลงพรุ่งนี้แม่งเลยนะ ก็ สไตล์ตัวนี้นะครับไม่ไม่อยู่ในเรื่องคุโรโกะเลยนะครับคือ เดฟเขาบอกว่า อ่าตัวนี้คือเขาสร้างมาด้วยตัวเองนะครับก็คืออ้างอิงมาจากอ่าผมอันนี้ผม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 คิดเองนะว่าอ้างอิงเนี่ยก็คือจากเรื่อง จูกุสุไคเซ็นอะไรสักอย่างอะซึ่งผมไม่ได้ดูนะมันผมไม่ได้ติดตามขนาดนั้นเลยไม่รู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไรแต่เดี๋ยวจะให้น้องเมลพูดแล้วกันตัวมันคือตัวอะไรอ่ะพูดมา
เขาบอกว่าถ้ามาจากจุดไอเอามาจากจุดมหาวิทยาลัยผนึกมารก็ Hakari ไงแจ็คพอต
เออซึ่งมัน คือมันแจ็คพอตจริงๆอะซึ่งตอนนี้โซนผมไม่รู้มันมันคือนะเพราะว่าผมสุ่มไม่ได้นะครับ ก็คิดว่าอาจจะไปทำให้เพิ่มโชคหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับคิดว่าอาจจะอาจจะเป็นงั้นหรือเปล่านะอ่า ซึ่ง skill จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูในอ่ะโอเคครับก็มาทางด้าน skill ที่หนึ่งนะครับก็คือเราต้องมีบอลนะไม่มีบอลไม่สามารถใช้ได้ อ่ะมาถึงไมกูแดนตีเลย อ่ะโอเคพอ skill ที่หนึ่งนะครับพอพอเราใช้แล้วต้องมีบอลนะครับเราต้องมีศัตรูอยู่หน้าด้วยนะพอใช้ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะเราก็จะเป็นท่าพาต่อนะครับคือถ้ามีคนอยู่ อยู่ทีมเราอ่ะคือเราจะสามารถพาได้เลยนะก็คือ ผมลองแล้วก็เหมือนว่าฝั่งเราพาไปถึงฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ แล้วแล้วไม่สามารถตัดได้ด้วยเหมือนท่าคุโรโกะเลยนะครับอ่ะท่าต่อไปนะครับก็คือ อ่า steal อ่า jackpot steal นะฮะอ่ะโอเคลองดู ก็คือมันจะสามารถโดนหักขาได้ได้เหมือนเดิมนะอ่ะลองแบบไม่หักขาก่อน ฟึบอ่ะพอพออันนี้ได้ปุ๊บเราเราก็จะได้เป็น direct pass นะครับเอ้ยโอ้ยเชี่ยไม่ไม่ใช่ <laughs> jackpot pass นะครับซึ่งแต่ถ้าสมมติเราไม่มีบอลเมื่อกี้นะครับมันจะกลายเป็น jackpot dash ก็คือเราจะพุ่งไปได้ไกลมากเลยนะครับหรือบางทีมันก็จะเป็น jackpot dash เลยนะครับ ตอนที่แบบเรา คือ
ยังไม่เปิดเป็นสี่มีห้า skill
เออมันมันเหมือนมีห้า skill เลยนะครับประเด็นอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ulti กันก่อนนะครับอ่ะโอเค อ่ะมา ulti ไม่นี่ครับคือถ้าเราไม่มีบอลไม่สามารถ ulti ได้นะอ่ะตามนั้นนะครับ อ่ะโอเค สนใจมันลุ้นดวงกันหน่อยไหมจ๊ะ อ่ะโอเคแล้วก็ท่าที่หนึ่งนะครับจะเป็น โหลด ดิสนะครับก็ส่วนท่าท่าที่สองจะเหมือนเดิมแล้วก็ท่าที่สามเป็นแจ็คพอตครับซึ่งท่าที่หนึ่งเนี่ย ก็คือไม่มีบอลก็สามารถใช้ได้เลยนะครับอ่ะพอเราสุ่มได้เป็น S นะครับก็คือจะเป็นท่าการันตีชูตนะครับไม่ว่าชูตตรงไหนก็คือเข้านะครับอ่ะลองดู ปึ๊บ อ่ะนี่ขนาดผมเล็งไปไปไปทางประตูผมนะครับเนี่ยเล็งไปทางแป้นผมเลยแต่มันก็คือผ่านไปทางชูต ชูตได้เลยอ่ะ หนักกว่ามิโดริมะอีกนะครับอ่ะต่อไปท่าท่าที่สามนะครับคือเราต้องไม่มีบอลนะครับเราถึงจะใช้ได้ อ่ะโอเคครับซึ่งรอบนี้ผมไม่แจ็คพอตนะครับก็คือถ้าเราไม่แจ็คพอตเนี่ยจากที่ผมสังเกตมานะก็คืออ่ะเกมลองโยนบอลไปที่อื่น ทำไมตอนตอนเราเล่นกันจริงๆเหมือนแบบ บอลมันมันเด้งกลับมาวะเด้งกลับมาหาตรงที่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือ skill สามเนี่ยมันมันคือยังไงนะแต่ว่า คือเอาเท่าที่ผมเข้าใจแล้วกันก็คือถ้าเราแจ็คพอตเป็นเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามตัวเนี่ย เราจะได้ buff เหมือนเป็น buff วิ่งเร็วแล้วก็เหมือนว่าผมผมไม่รู้นะผม steal แล้วผมได้บอลตลอดทั้งที่บางทีก็หักขาอยู่อะไรเงี้ยถ้าเห็นในคลิปไฮไลท์ก็ทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะว่าผมแบบ แย่งบอลได้เลย แล้วคือมันมันเป็นตัวที่เหมือนโกโกงมันไม่เหมือนหรอกมันโกงที่หายเลยอะอ่ะเดี๋ยวลองให้ น้องเมล ulti ดูนะครับ แล้วก็ท่าที่หนึ่งนะครับมันจะมีแบบได้ได้เป็นท่าอื่นด้วยนะอ่ะลองกดท่าหนึ่งนะ กดยัง อ่ะได้ท่าอะไร
ไม่สามารถใช้ได้ถ้ามีบอลอยู่
อ่ะ
อ๋อเนี่ยถ้าดึง
อ๋ออ่ะอ๋อท่าคือสรุปมันเป็นท่าที่หนึ่ง
ลัคกี้ฟู
อ๋อ lucky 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 four ก็คือ จะสามารถดึงมาได้อ่ะทีนี้ ulti คือ ก็คือไม่มีอะไรเลยถ้าถ้าไม่ได้นี่เหรอ ขอได้เจ็ดทีเถอะ โอ้โหได้เจ็ด
ใช่
ก็เหมือนกับว่าอ่ะถ้าถ้างั้นแปลว่าสิ่งสิ่งที่นี่ก็คือ ถ้าสมมติว่า ท่าที่สามเนี่ยมันไม่ได้ลักมันไม่ได้แจ็คพอตอ่ะเหมือนว่ามันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าแจ็คพอตคือมันจะเพิ่ม buff ทุกอย่าง อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วน ท่าท่าที่หนึ่งเนี่ยก็คือมันเท่าที่เห็นก็คือจะมีสองแบบเหมือนกันก็คือถ้า ได้ตัว S ก็คือเหมือนมันคือคือการแจ็คพอตอะก็คือจะชูตตรงไหนก็ได้แต่ถ้าถ้าเป็นท่าที่อีกแบบหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวตัวอะไรนะจำไม่ได้แต่ว่า มันจะทำการถ้าสมมติว่าศัตรูหรือใครก็แล้วแต่ชูตบอลออกไปแล้วอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้นะครับว่ากับกับท่ามันนับไหมแต่ว่า ถ้าชูตบอลออกไปแล้วส่วนใหญ่ก็ skill กับอีกรอบนึงก็คือจะชื่อว่าอะไรนะอะไรโฟโฟนะ
เอ่อลัคกี้โฟ
อ่า lucky four ถ้าถ้าถ้าใช้ไปแล้วอะบอลจะจะดูดกลับมาหาหาเราเลย ใช่ไหมมันมันดูดมาหาไหมหรือว่ามันแค่แบบว่ามันถึงจุดตรงนั้น
จุดมาจุดที่เราใช้เราเราใช้ล่าสุด
อ๋ออ่ะก็คือประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็สำหรับ skill ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหผมรู้สึกว่าผมอยากเอาเข้าดีหลักมากเลยตัวเนี้ย
เนี่ยตัวเดียวยังไม่เปิด ulti มีห้า skill
อ่ะเนี่ยครับคือเห็นไหมทุกคนมัน มันแบบว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราปุ๊บ คือถ้ามีคนอยู่นั่นเราสามารถพาต่อได้เลยนะครับคือเนี่ย อ่ะเราลองแยกไปดิ อ่ะแล้วบอลเอาบอลก็คืนมาอ่ะแล้วมันจะเป็นท่า dash ป่ะไปดิกด dash ดิ
อืม
ก็แจ็คเอแจ็คแจ็คพอต steal ไง
แจ็ค steal ถ้าต้องต้องแย่งบอลได้ถึงจะจะเป็น dash มันจะสุ่มอ่ะ
ไม่ไม่ ฮะ อะไรอะไรลองดูดิลองลองดูดิอ๋อมันสุ่มใช่ไหม
มันสุ่ม ใช่มันสุ่ม
อ๋อคือ
ก็คือไอ้มันจะมีสุ่มสุ่มสุ่มไอ้แจ็คพอตบนหัวมึงไม่เห็นนะ
อ๋อก็คือสุ่มคือพูดง่ายท่าของเราแม่งสุ่มหมดเลย
เออ
แล้วแต่ดวง <laughs> ใครใครได้ใครได้ตัวนี้ไปก็แบบถ้าถ้าแบบดวงดีชิบหายก็คือแบบ เล่นง่ายอ่ะ
หนึ่ง skill ได้มา
อ่ะเอาแยกมาไปดิแยกมาไปดิ
skill จะมาแล้วเหรอครับ
กลัวมาแล้วตอนเนี้ย ได้แดดปะ
เนี่ยพอเป็น ถ้าเป็นแจ็คพอตดีจะเป็นไอ้นี่ลัคกี้แดช
อ่าฮะโอเคมาตากู ปึ๊บ อ่าแจ็คพอตตัวดีอ๋อตัวดีคือแดด แล้วอัน
ทุกท่าคือไม่
อันไหนคือผ่านวะ
น่าจะไม่ไม่รู้อ่ะน่าจะต้อง กูไม่รู้ว่ามันต้องเป็นตัวอะไรเพราะไม่รู้แบบ
เป็น ตัวเอสปะเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะเป็นตัวเอสปะ น่าจะใช่นะ
แน่น่าจะต้องตัวเอสถึงจะเป็นพาร์ท
คือตัวนี้ผมบอกตรงนะครับคือเล่นเล่นเล่นอะไรก็ได้แบบว่า คือตัวมันเป็นตัวตัวตัวที่ฉลาดมากเลยอะ
เล่นส่งได้ เล่นส่งก็ได้ยิงก็ได้ไอ้แบบแต่ skill ก็คือต้องปรับตัวกับ
เออ แต่
skill อ่ะได้ skill ไหนมาต้องปรับตัว
คือแต่แต่ว่าท่าที่หนึ่งนี่ก็คือถ้าเราแดดไปแล้วคือมันจะมันจะคือนับเป็นการพาทันทีนะครับมันไม่มีการสุ่มนะเท่าที่สังเกตมาไม่มีเลย
อืมไม่สุ่มมันมีท่าเดียว
คือ แต่ถ้าสมมติว่าจะเอามามาเป็นการปรับปรับมาการใช้ยิงก็คือใช้ท่าหนึ่งปุ๊บใช่ไหมอ่ะได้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 ตัวอะไร
มันสุ่มอยู่
เอาแดส
นะ
อ่ะรอแป๊บมาละ ปุ๊บอ่ะไม่ได้ได้แดสอีกอะอ่ะก็คืออ่ะเดี๋ยวใช้ skill หนึ่งให้ดูหน่อย ใช้แบบว่าทำแต้มอะกรณีทำแต้มอะแย่งเลย
เออกูได้ คือกูได้อยู่
อ่ะอ่ะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราเรามาดู combo ค่ากันดูดูก่อนนะครับก็คือที่ผมบอกไปก็คืออ่ะที่ผมใช้ก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าสมมติเราไม่คิดจะส่งเราแค่ชุดเลย แต่ถ้าเราคิดจะส่งคือเราก็เล็งเล็งหาคนที่เราจะส่งครับแล้วเราก็กด skill หนึ่งไปได้เลยนะครับกดแบบย้ำๆไปได้เลย อ่านี่นี่นี่ตัว P ครับตัว P ก็คือมันจะเป็น lucky pass นะครับอ่า พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเราได้คือเราต้องสังเกตอะเมื่อกี้ไพ่อะว่ามันเป็นตัวอะไรถ้าเป็น dash จะเป็นตัว D ถ้าเป็น pass จะเป็นตัว P นะครับ แต่ผมไม่รู้นะมันมี skill อื่นไหมแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นก็คือมีแค่นี้นะ dash กับ pass แค่นี้
น่าจะมีสอง skill ถ้ามีมากกว่านี้ก็โกงเกินอ่ะ
ไม่แน่เราอาจจะดวงไม่ดีพอไง <laughs> เข้าใจปะ เดี๋ยวเรารอ ulti ก่อนนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าไม่ใช่ดีต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนดูว่าถ้าสมมติว่าเรา เรียกว่าอะไรอะ ได้ lucky อะแต่ว่าผมจะลองรอบนี้แค่รอบเดียวนะก็คือ ถ้าไม่ได้ผมก็คงใจนี่แหละ คงจะเรียกว่าอะไรอะก็คือจะเอาช็อตที่ผมไปเล่นมาให้ดูให้ดูนะครับ อ้าวทำไมบาสลงวะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้ตัว S แต่ว่ากูแย่งบอลไม่ได้เสียดายวะ ตัวแย่งบอลไม่ได้มันจะเป็นตัว S วะ
อืมน่าจะอย่างนั้น แต่พอแตกอย่างเงี้ย
มาอันตีมาแล้วอ่ะเราดูดิ
ไอ้ skill หนึ่ง อ่าได้เป็น lucky shot เป็นท่าสุ่ม
อ่ะ
แล้วก็เปิดตีต่อเลย
เจ็ดไหมเจ็ดไหมเหมือนจะไม่เจ็ดว่ะเมื่อกี้เห็นเลขเจ็ดออกมาแล้ว
อือ ไอเวน เอออ๋อถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้แจ็คพอตมันจะได้โปรมาเพิ่มแทนสิบสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่เปล่า บอลอยู่ไซ
แต่บอลอยู่นู่น
บอลอยู่ไซ
บอลอยู่นี่
ขอจะลองใช้ skill ดิ เฮ้ย stun โอ้
อ๋อ
อ่าโอเคโอเคคือตัวโอเคสรุป skill สองนะครับมีสาม
เดี๋ยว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 แต่ว่ายังไม่เปิด ulti มีหกท่า
พระเจ้าอันอันนี้คือเท่าเท่าเท่าที่เจอนะ
เดี๋ยว
อาอาจจะมีอีกหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีแค่นี้แต่ว่าเท่าที่เจอคือมีแค่นี้แหละอ่ะถ้ามีอีกก็ก็บอกบอกกันมาได้นะแต่เท่าที่เจอคือมีแค่นี้
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยยังไม่เปิดอติมีหกท่า
skill สอง skill skill สองตัว D เป็นเป็น dash skill ถ้าเป็นตัว P เป็น pass ส่วน
อืมถ้าเป็นตัวเอส
ตัว S stun
นั้น
<laughs> ไอ้เหี้ยโกโพด มาเดี๋ยวลองดูกันว่าถ้าจะได้แจ็คพอตหรือเปล่าเพื่อเปิด skill หนึ่งอาจจะมีสามก็ได้นะ แค่เรายังไม่เจอ
ต้องตี กูว่ามีสอง
เดี๋ยวลองดูดิ เฮ้ย อ๋ออันนี้คือไอเกมลองลองลองใช้ท่าชุดดิ
ไม่มีท่าชูดอะไร
อ่ะลองชุดดิเกมลองชุดดิ
อืมมันกลับมาจุดล่าสุดที่มึงใช้
โอเคครับต่อไปก็เอาบอลไป ลองดูดิว่า จะได้ไหม แจ็คพอตหน้าถ้าเราดีไม่ได้ผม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 ไม่เนี่ยนะผมบอกก่อน เหมือนจะไม่ได้ว่ะ
แจ็ค ไม่ได้
เออ เพิ่ม
เห็นว่ามันจะเพิ่มโปรทำให้แจ็คพอต
stun ไปอีกทีนึง โกงจัดอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปนี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับทุกคนคิดเห็นว่าไงครับสำหรับตัวละครนี้โกงเปล่าถ้าโกงก็ อย่าลืมไปหาเล่นกันนะครับไม่ใช่โกงชิบหายเลย <laughs> แล้วก็ตอนไปเล่นจริงสนุกมากนะครับตัวนี้คือมันแบบ มันมันเสี่ยงโชคดีนะผมว่า อ้าวเดี๋ยวนะอ้าว นี่นี่แป้นทีมกูนี่